สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบ สิงหาคมนะคะ คุณได้ สิบ ถ้วยนะคะ เขาได้ไพ่ The Devil นะคะ วันนี้นะคะ คุณกรกฎพลังงานดีนะคะ มีการประสบความสำเร็จนะ มีเรื่องโชคดีนะคะ ส่วนตัวเข้ามานะคะ เรื่องการงานการเงินเสี่ยงโชคได้ เรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าคุณสบายใจกับคนรักของคุณนะ แต่วันนี้คนรักของคุณได้ไพ่ Devil นะคะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีเรื่องโชคร้ายนะคะ ไม่สบายเป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เขาควบคุมไม่ได้นะคะ เอ่อ เกี่ยวกับงานก็ได้ หรืออาจจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็ได้ อาจจะโมโหนะคะ ได้ง่ายขึ้นในวันนี้ ยังไงก็เฝ้าระวังแล้วกันนะคะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกันในช่วงนี้เนาะ มีไพ่เอ่อ calling your soulmate นะคะ ซึ่งหมายถึงการส่งพลังงานด้านบวกเนาะ หรืออาจจะหมายถึงการช่วยเหลือกันก็ได้ ถ้าเขาโชคร้ายอะไรต่างๆ ก็ลองถามเขามีอะไรให้ช่วยไหมนะคะสำหรับแฟนคุณ เมย์มองว่าน่าจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ forgiveness มีอะไรที่มันพลั้งเผลอพูดกันแรงๆในวันนี้ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ความสัมพันธ์มันจะได้ราบรื่นเนาะ